ที่คล้ายแต่ไม่เหมือนไม่เหมือนกับกลุ่มที่ผ่านมานะคะ เมื่อเช้า โอ้เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อเช้าเนาะเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าดิฉันมองฐานะเป็นครูนะคะ ก่อนที่จะให้เด็กทำอะไรดิฉันก็คงจะวางเงื่อนไขซะก่อนนะคะ เหมือนกับดิฉันได้พูดไปแล้วว่าถ้าเด็กมันฟังหรือมันดูแล้วมันไม่คิดตามนี่นะคะ เด็กมันจะไม่เกิดกระบวนการคิด นะคะเด็กจะไม่เกิดกระบวนการคิดเพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งประเด็นคำถามนะคะจากสิ่งที่ดูและได้เห็นให้เด็กได้คิดนะคะ สำหรับเรื่องราวนะคะจากเพลงนะคะเมื่อเช้านี้นะคะ ประเด็นที่ เราเห็นก็คือ ปัญหานะคะก็คงจะมีในพระเอกมิวสิกนะคะ เป็นชายหนุ่มนะคะ ก็กำลังดูโน้ตบุ๊กอะไรอินเทอร์เน็ตอะไรก็ไม่ iPad อยู่นะคะแล้วก็ มองคำถามนะคะไปที่ว่าทำไม คนอีสานเรานี่ถึงลืมวิถีชีวิต ของอีสานบ้านเราอันนี้ประเด็นประเด็นปัญหานะคะ ทีนี้เราก็มองหลังจากนั้นเราก็ไปมองที่ว่า วิถีชีวิตของอีสานบ้านเรานี่ มันมีอะไรบ้างในรายละเอียดนะคะ เราก็สามารถที่จะแยกแยะได้ออกแต่ถ้าในประเด็นที่จะถามเด็กตรงนี้จะได้เยอะเลยนะคะถ้าเราชี้กระบวนการหรือป้อนคำถามไปยังที่เด็กถ้าเราเป็นครูนะคะ มันก็ เราก็จะได้ เด็กก็สามารถที่จะแยกแยะ ประเด็นต่างๆได้นะคะ อย่างเช่น อาหารอีสาน นะคะ อาหารพื้นบ้านอีสานก็จะมีพวกพืชผัก ทีนี้มันก็จะมีผักที่กินได้กับเป็นผัก อาจที่กินไม่ได้อย่างเช่น หญ้ากับแก่อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่ได้นะคะนะอย่างนี้นะคะถ้าจะให้เด็กแยกก็คงจะให้เด็กสิบคนก็อาจจะได้ตรงนี้นะคะหรือสัตว์ นะที่บ้านเรานี่สามารถกินได้นะคะสัตว์มันก็มีอยู่หลายอย่างนะคะสัตว์กินได้แล้วก็สัตว์ที่ใช้งานอย่างเงี้ยนะคะ ก็คงจะให้เด็กไปศึกษาดนตรีอีสานมีอะไรบ้างนะคะวิถีชีวิตนะคะ วิถีชีวิตอย่างเช่นวิถีชีวิตการกินนะคะการทำนา การทำมาหากินหมายถึงว่าการหา ปลาอย่างเงี้ยมันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการหาปลานะคะที่ที่ที่มองเห็นนะคะ อ่า ทีนี้พอสุดท้ายของเพลง อันนี้คือรายละเอียดที่เขามองไม่เห็นนะคะ สุดท้ายของเพลง หนุ่มหน้ามนคนนี้ก็บอกว่า ให้เชิญชวน หรือให้มีจิตสำนึกรักอีสานบ้านเฮา นะคะ ทีนี้พอประเด็นที่จะตั้งข้อคำถาม หรือประเด็นปัญหา สมมติว่า ฉันจะทำโครงงาน นะคะ เราก็เลยคิดว่าจากเรื่องราวตรงนี้ เราจะน่าจะทำโครงงานว่าเราจะมีการอนุรักษ์วิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮานี่เพื่อความยั่งยืนได้อย่างไร นะคะ อันนี้อาจจะมองในแง่สังคมศาสตร์นะคะ วิถีตรงนี้นะคะ ที่จริงมันมันได้เยอะนะคะ ว่าทำไมเหตุผลที่จะอาจจะป้อนเด็กนะคะ ว่าทำไมในเมืองกรุงที่เราบอกว่ามีความศิวิไลนี่นะคะ ทำไมมัน ไปถึงศิวิไลแล้ว อาจจะให้เด็กศึกษาก็ได้ว่าเขาไปทำงานอยู่ในเมืองหลวงแล้วนี่ มันเกิดปัญหาอะไร หรือบ้านเรานี่มีจุดดีจุดเด่นตรงไหนที่มันเกิดแล้วมันเกิดความสุขตรงนี้ ให้เด็กได้คิดวิเคราะห์ ตรงนี้ก็ได้ หรือในรายละเอียดที่เด็กที่มันมองเห็นนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นกลุ่มเมื่อกี้เขาพูดมาเรื่องผักอย่างนี้ เด็กเขาอาจจะมีมุมมองหลายอย่างนะคะ เพราะว่า จากที่ครูป้อนประเด็นคำถามว่าให้เขียน จากเรื่องราวตรงนี้ นักเรียนอาจจะเขียนเป็น mind mapping ออกมาอย่างนี้ แล้วก็ เห็นประเด็นปัญหา แต่ว่าที่สำคัญก็คือครูจะต้องป้อนคำถามนะคะ การที่จะเด็กให้ที่ให้มันเกิดกระบวนการคิดได้ ถ้าไม่งั้นมันก็จะร้องเพลงไปตามแล้วก็ตบมือ ฟังอยู่สักห้ารอบนี่ก็ยังไม่ได้ <laughs> คำตอบว่ามันจะทำอะไรกันแน่ อันนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าอาจารย์จิรนันท์มีอะไรเพิ่มเติม
ครับครับ ต่อ
ฉันถามผู้ใด
อ่ะเชิญครับคราวนี้ถ้าถ้าเราฟังแล้วเนี่ย จะสมมติเป็นครูหรือเป็นเด็กครับ
ครับขออนุญาตขออนุญาตแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ
เชิญครับอาจารย์
อ่า
ขอบคุณครับ ผมผมมองย้อนตัวเองนะครับ ตอนนี้ว่าผมได้สอนนักเรียน ถึง ถึงเนื้อหาสุดของเนื้อหาหรือยัง ก็คือรู้ รู้ลึกรู้กว้างอย่างที่อาจารย์ ทิติไกรได้พูดไว้ว่า ไม่ใช่แค่มาเป็นอาหารแล้วมันมันต่ออะไรได้อีก ทีนี้ผมก็เลยมานั่งคิดนะครับว่า ผม ก็เลย อายกตัวอย่างเรื่องเรื่องพริกเรื่องเดียวเนี่ยนะครับ การสอน นะครับวิธีการสอนการปลูกพริก ส่วนมากนะครับที่เห็นนะครับเอาเอาโรงเรียนนี่แหละนะครับ นักเรียนก็จะเอาต้นกล้าของพริกมาปลูก นะครับ แล้วก็เติบโตแล้วก็เด็ดกินนะครับแล้วก็หายไป แต่ว่าถ้าเรามามองคิดเอาตั้งแต่เริ่มกระบวนการเริ่มแรกก็คือเพาะกล้านะครับเพาะตั้งแต่เพาะกล้าพริก จากนั้นมาสู่การเตรียมดินนะครับ การใส่ปุ๋ยเตรียมดินพร้อมที่จะปลูก เมื่อพร้อมที่จะปลูกกล้ามันมาปลูกได้แล้ว วิธีการบำรุงรักษาทำยังไงทำให้จะทำให้ต้นพริกนั้นมีความสมบูรณ์ได้ผลผลิตสูง เมื่อพริกออกผลแล้วพริกดิบพริกสดจะไปทำอาหารอะไรได้บ้างนะครับ หรือพริกแห้งนะครับพริกแห้งถ้าขายไม่ได้ ลองให้นักเรียนทำเป็นพริกขั่วแล้วไปขายตามท้องตลาดก็คือให้มันสุดของกระบวนการพริกเลยนะครับพริกแห้งแล้วพอไปขายพริกแห้งขายไม่ได้ทำยังไงล่ะ มันแปรรูปได้ก็คือไปคั่วเป็นพริกพริกผงนะครับพริกป่นบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็เอาไปขายตามท้องตลาดหรือหมู่บ้าน อย่างนี้นะครับ ผมก็เลยมามาย้อนย้อนมามองตัวเองว่าณวันนี้เราผมนี่สอนเด็กถึงยังไม่สุดจริง ๆ ครับมาเห็นแล้วครับ อันนี้คือสะท้อนตัวเองนะครับผม <laughs> ครับผมครับ
ไม่มีสุดนะ
ครับ
ไม่มีสุด
ครับผมก็ก็แลกเปลี่ยนเท่านี้ก่อนครับ
ในในในผมนะความเห็นผมคือไม่ไม่มีสุดแต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับคือคือพูดมาตั้งแต่นี่คืออาจารย์ป๋องทั้งสองท่านพูดมาตั้งแต่ไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่จนทำงานมาถึงสองปีกว่าเนี่ยคือวงจรการเรียนรู้มันเป็นวงมันไม่ได้เป็นลึกลงไปวงแรกอาจจะรู้แค่ว่าเอาเอาเอาก้อนเห็ดมาเพาะหรือว่าเอาต้นพริกมาปลูกแล้วก็ได้พริกนี่คือวงแรกวงต่อไปก็จะรู้ตั้งแต่เพาะจนถึงผลิตภัณฑ์วงต่อไปอีกรู้ว่าพริกทำไมเผ็ดในด้านวิชาการลึกลงไปอีกวงต่อไปมันมีเยอะแยะเลยแต่ว่าวงแต่ละวงเนี่ยมันมันมันแตกต่างกันว่าเขาจะมองมุมไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันเด็กๆจะลึกได้ต่างกันอันนี้คือเสน่ห์ของ พี บี แอล เด็กเก่งก็จะไม่ต้องรอเด็กอ่อนเพราะว่าวงของเขาก็จะเจาะลึกไปเด็กอ่อนก็ค่อยๆตามมาแล้วก็เชียร์ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เสริมอาจารย์ปองครับคำถามมีอื่นไหมครับแต่ผมมีคำถามคำหนึ่งครับ
อาจารย์ยังกลุ่มโทษนะคะ กลุ่มนักเรียนยังยังรายงานไม่หมดเนาะอยากรู้สงสัยต่อคุณครูสงสัยต่อว่าจะทำอย่างไร แล้วเกิดปัญหายังไงบ้าง ผลที่เกิดเป็นอย่างไรบ้าง ได้ได้ได้วิเคราะห์ตรงนี้ไหมคะ ได้ทำไหม หรือมีแค่หัวข้อของปัญหาเท่านั้นเอง
อ่าตอนนี้เราได้แค่หัวข้อที่จะที่จะทำนะคะ
อ่า
อ่าในรายละเอียดเราเราก็คงจะไปนิยามอีกนะคะเราจะอนุรักษ์ วิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮาทีนี้เราต้องย้อนไปถึงว่าธรรมชาติบริบทของแต่ละหมู่บ้านมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นบางหมู่บ้านนี่จะไปหาผักอีหินอันนี้มันยังไม่เห็นเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดในอยู่ตรงนั้น
รู้ไม่รู้
นะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมานิยามมันก็จะเกิดข้อคำถามอีกหลายหลายอย่างนะคะ อันอันนี้ในรายละเอียด เป็นสิ่งที่จะต้องทำเพิ่มเติมอันนี้เป็นเป็นหัวประเด็นเฉยๆที่จะต้องเป็นไกด์ไลน์นะคะ แต่ว่าดิฉันก็มองอีกอย่างหนึ่งนะคะเท่าที่ ดู จากเนื้อหาที่ให้ เราอาจจะมาโยงถึงใน ในชีวิตประจำวันหรือปัญหาในโรงเรียนเรานะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างในโรงเรียนนะคะปัญหาของเด็ก ช่วงพักเที่ยงนี่เด็กไม่ค่อยกินข้าวที่โรงอาหาร มันจะไปซื้อมาม่านะคะอยู่ที่สหกรณ์ ไม่งั้นก็ร้านค้าใกล้ๆโรงเรียนน่ะแหละนะคะร้านค้าที่โรงเรียน
ร้านค้าขายมาม่าซะเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ดิฉันเคยสอนวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ปัญหาเป็นโจทย์ใหญ่ๆคือนักเรียนให้คิดเมนูอีสานมานะ เป็นทำเป็นโครงงาน เชื่อไหมบางคนเนี่ยคิดไม่ได้ ไปผัดมาม่ามาส่งดิฉัน เมนูอีสาน
ไม่ดูอีสาน
นักเรียนก็เลยว่า เธอเธอจะเอาศูนย์หรือเธอไปแก้ตัวอย่างเงี้ยคือคือเด็กมันมันมันคิดไม่ได้นะคะเพราะนั้น
เขาตอบได้ไหมว่ามาม่าเป็นอีสานได้ไง
นั่นแหละค่ะ เธอเธอคิดไปถึงมันมันต้นกำเนิดมาม่ามันมาจากไหนมันมาจากเธอไปเอาในทุ่งนาไหมก็เลยย้อนกลับไปถึงตรงนี้มันเป็นทรัพยากรที่อยู่ในท้องถิ่นเราไหมนะคะ คือจากตรงนี้จากปัญหาก็เลยมองว่าถ้าเราไปบูรณาการไปถึง เอาไปถึงปัญหาที่เป็นปัจจุบันที่อยู่ในโรงเรียนหรืออยู่ในชุมชนเราก็สามารถที่อาจจะเชื่อมโยงไปได้นะคะมันอาจจะแก้ปัญหา หรือทำให้เด็กมองเห็นแล้วก็นำไปใช้จริงใน ในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับเชิญเชิญต่อให้ผมมีคอมเมนต์อยู่
ค่ะ อาจารย์บอกอาจารย์ว่าที่เด็กไปเลือกมาม่ามาแทนอาหารอีสานไม่ไม่ใช่เขาคิดไม่เป็นอาจจะเป็นการตกผลึกความรู้คือรายรอบด้วยความรู้ที่ยังไม่เพียงพอที่จะตกเป็นเป็นเนื้อหาได้เพราะดิฉันก็เคยเจอเหมือนกันที่ที่ทิ้งหัวข้อ
ค่ะค่ะ เด็กค่ะเด็กอาจจะมิดคอนเซ็ปต์ก็ได้ถือว่ามาม่าเป็น
ใช่
อาจารย์อ๋อย
เรื่องธรรมชาติแล้ว
ค่ะ
กลับมาคำถามเดิมที่อาจารย์จะขยับจะถามจะไปตกมาม่าอาจารย์อ๋อยออกมา จับไมค์มาจะถามแล้วก็ยังไม่เล่าเรื่องมาม่าเลย
ไม่ใช่
คำถามกลายเป็นมาม่า
คือ คำถามคือดิฉันจะช่วยถ้าเป็นครูเนาะเราจะช่วยตะล่อมเด็ก
ครับ ครับ
ให้ให้โครงงานชิ้นนี้เกิดนะตอนแรกที่จะขยับก็คือจะช่วยกระตุ้นว่าคือตอนนี้เด็กตอบว่าเพิ่งได้หัวข้อแต่เราอยากให้มันบรรลุเราต้องตะล่อมเข้าไปว่า
อ๋อ ครับครับ อ่า อ่า ยังไงครับครับ
ใน สมมุติว่า อ่าเราวางแผนกันเนี่ยคิดว่าเราจะวางแผนในการทำงานเนี่ยอย่างคร่าวๆให้เพื่อนๆกับครูเนี่ยได้ฟังว่าเอ๊ะขั้นตอนที่เราจะทำคิดว่าจะทำอย่างไรก่อนไม่มีถูกไม่มีผิดหนูลองลองบอกวิธีการที่จะศึกษาตัวเนี้ยให้มันได้ตามตามหัวข้อของเราเนี่ยคร่าวๆออกมา นี่คือสิ่งที่กระตุ้นให้เขาจะดึงวิธีการ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะตอบคำถามอาจารย์อ๋อยเนี่ย เริ่มต้นเราคุยกันว่าคำถามเนี่ยมันจะง่ายจะยากตั้งแต่อะไรก่อนใช่ไหม อะไรอย่างไรทำไมใช่ไหมระดับความง่ายยากของการคิดการตอบ ถามก่อน การอนุรักษ์วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเนี่ยเพื่อความยั่งยืนเนี่ย <laughs> มันมีคำหลายคำในนี้หนึ่งอีสานบ้านเฮาเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วเราวิถีชีวิตเราเรารู้ว่าเราเป็นคนอีสานแต่คำว่ายั่งยืนเนี่ย มันคืออะไร ที่เรานิยาม คำว่ายั่งยืน หนูเป็นนักเรียน เอาเอาจะยากไปก็ได้
ให้เป็นนักเรียนใช่ไหมคะ
เอางี้คำถามสองขยักเอาเอาคำถามอะไรสองขยักก่อนที่จะไปคำถามอย่างไร
ค่ะค่ะ
อะไรอันแรกคือว่าวิถีชีวิตอีสานคืออะไร อย่างนี้นะครับ แล้วอันที่สองคือว่าไอ้ความยั่งยืนของวิถีชีวิตนั้นมันมันคืออะไรเป็นยังไง
อ่ะสำหรับวิถีชีวิตอีสานนะคะ
อาจารย์ไม่ต้องตอบก็ได้ผมแสดงคำถามเฉยๆว่าเริ่มต้นเนี่ยคือ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ที่เขาเขียนมาเนี่ยเราเช็คเขาเลยว่าเขาเข้าใจยังไงกับคำที่เขาเขียนมา เขาเข้าใจตรงกับที่เขาจะสื่อออกมาไหม อย่างเช่นคำว่ายั่งยืนเนี่ยมันเวลาเราไปทำวิจัยกับเขามันมีคำนิยามหมดว่ายั่งยืนคืออะไร วิถีชีวิตของอีสานเนี่ยในมุมเขาคืออะไรมันจะตรงกับเราไหมส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยถามเพราะเรานึกว่าเรารู้แล้วก็ไม่ถามแต่ความจริงสำคัญมากเพราะว่าเด็กกับเราต้องรู้ตรงกัน ก่อนที่จะไปนะครับก่อนที่จะออกไปไปทำ นิสิตปริญญาโทปริญญาเอกไม่จบเยอะมากเพราะเพราะเศร้าผ่านมาแบบไม่ชัด แล้วก็นิสิตก็โทษอาจารย์อาจารย์ก็โทษนิสิต แต่ความจริงเพราะเศร้าถ้าชัดเนี่ย มันยังไงก็จบ เพราะมันชัดว่าจะไปทำอะไร วัดอะไรได้อะไรใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันพอเด็กมานำเสนอเนี่ยเราจะปล่อยให้เขาไปเนี่ยก็ต่อเมื่อเขาชัดว่าเขาจะทำอะไร ค่อยไปตอบคำถามว่าจะทำอย่างไร ถ้าตอบคำถามอย่างไรยังไม่ชัดเพราะว่าข้อมูลยังไม่พอก็ไม่ต้องบี้ครับ เพราะกลับไปไปหาว่าจะทำยังไงแล้วค่อยมารายงานใหม่ได้ เราต้องเว้นช่องอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเค้นเนี่ยมันจะออกมาจากความคิดทั้งหมดเลยไม่มีฐานความรู้ เพราะว่าเขายังไม่ได้ค้นไง ในหลวงสอนเสมอว่าเวลาจะทำอะไรต้องหาความรู้ก่อนไอ้นี่ครับ ถ้าเราเห็นว่าเด็กเรายังไม่ได้ค้นแต่เราบี้จะให้เขาตอบไม่มีประโยชน์มีแต่เขาจะถอยเพราะว่าเขาไม่อยากทำ เพราะเขาตอบไม่ได้ เขาตอบไม่ได้เขาก็ถอยสิครับ
ใช้โหมดป้อง
มันยากตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
โหมดปกป้องกัน
ใช่ไหมหมดปกป้องมันยากแต่เริ่มต้นอ่ะใครจะทำไปยืนต่อก็ตอบไม่ได้ไม่ทำแล้ว
อนุรักษ์ วิถีชีวิตอีสานนี่นะคะดิฉันเคยเจอเคสชื่ออย่างนี้มาอนุรักษ์ไปอนุรักษ์ต้นยานาง นั่นว่าอ้าวอนุรักษ์คืออะไรล่ะลูกเด็กบอกไม่ได้
อืม
เขาว่าอนุรักษ์คือการปลูกใช่ไหมเขาบอกว่าอนุรักษ์คือการปลูกอ้าวอย่างนั้นหนูกลับไปค้นความหมายของว่าอนุรักษ์ใหม่สิเพราะว่าเพราะว่าเขาเดินงานไม่ได้ไงเขาก็เลยกลับมาคุยก็เลยบอกเอ้าลองไปค้นคำว่าอนุรักษ์ใหม่สิทีนี้เขาเลยอ๋อเขาเลยปิ้งงานเขาเลยเดิน เพราะว่าเอ้าโรงเรียนเรามีอยู่แล้วนี่ต้นยานางน่ะ ทีนี้อนุรักษ์ของหนูตัวนี้มันจะคืออะไร วันรุ่งเช้าเขาก็บอกมาบอกว่าคือการใช้ประโยชน์สูงสุด เขาก็ได้ชิ้นงานออกมาอย่างนี้คือแม้แต่ชื่อเราก็เคลียร์ให้นักเรียนด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อเคลียร์ เรา เออประเด็นตรงชื่อเคลียร์นี่คือ ครูเองก็มองต้องเหมือนกับไม่ต้องทะลุมากก็ได้แต่พอเห็นแนวทางไป ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้แล้วก็ไม่ถามอย่างนี้นะไม่ไม่ถูกเลยครับ เพราะเราต้องเอาชนะจุดนี้ผมว่าครูเราจะต้องกล้าถามในสิ่งที่เราไม่รู้ให้มันชัด พอไม่รู้ปั๊บเด็กๆก็จะได้ไป ค้นมาแล้วก็เราก็จะกลับไปค้นเองมา มาลุยกันต่อ ผมว่าอันนี้ได้ประเด็นชัดเจนนะครับตรงนี้ก็คือว่า สิ่งที่นักเรียนเขียนชื่ออะไรต่างๆเนี่ยเราต้องสนใจรายละเอียดทุกคำว่าเขาเข้าใจตรงกันไหมกับสิ่งที่เขาสื่อออกมา ให้เรา แล้วก็ ส่วนขั้นตอนการทำอย่างไรนั้นน่ะถ้าชื่อยังไม่ชัดอย่าไปถามตรงนั้นออกมันไปไม่ได้ เพราะยังไม่ชัดว่าจะไปมันคืออะไรใช่ไหมครับจะเป็นอย่างไรมันไม่ได้ ต้องชัดตรงแรกก่อน คำถามที่สาม ไอ้ไอ้อย่างไรนี่อาจจะแบ่งเป็นสองขยักนะครับ อันที่หนึ่งถามว่าอะไรเนี่ยก่อนให้ชัดว่าจะไปทำอะไรปัญหาคืออะไรต่างๆอันที่สองเนี่ยจะไปทำอย่างไรเนี่ยอย่างไรอันที่สามก็คือ จะวัดยังไงวัดอย่างไร อันที่สี่เนี่ยค่อยค่อยค่อยถามถึงขั้นว่า ทำอย่างนี้เราจะได้เกิดประโยชน์อะไรทำไมอะไรก็ว่าไป ด้วยเหตุและผลแต่ที่ผมพูดมาไม่ตายตัวนะครับอย่ามาเอาว่าต้องถามอะไรก่อน <laughs> มาอย่างไรแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราถามไปเนี่ยมัน มัน มันมันสอดรับเป็นเหตุเป็นผล เราเน้นมาที่กระบวนการคิดก็ถามทำไม
ครูต้องไวที่จะเปลี่ยนใช่ไหมพอเด็กๆเริ่มไม่ได้ต้อง
ใช่ใช่ครับไอ้นั่นไอ้นั่นจิตวิทยาสำคัญ
ต้องป้อนใหม่นะ ค่ะเราต้องต้องรู้ว่าเด็กได้ไม่ได้เราต้องเริ่มเปลี่ยนนะถ้ายากแล้วเริ่มเริ่มไม่ได้ต้องเปลี่ยน คำถามที่ได้
ที่ที่จริงอาจารย์ หัวข้อนี้มันมันกว้างมากนะถ้าจะทำเนี่ยกว้างมาก
เรา
แต่บางครั้งนี่ถ้าเรามีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปอย่างเช่นเราจะอนุรักษ์วิถีชีวิตนี่ด้านไหนเราอาจจะระบุลงไปอีกได้อีกอย่างเช่นเรื่อง
เรียน
ประเพณีวัฒนธรรมสมมตินะคะประเพณีการกินประเพณีสมมติว่าเราจะย่อยลงไปอีกเราก็ทำได้หลากหลายอีก คือหมายถึงว่าประเด็นที่จะทำนะคะ นะคะให้ให้ให้เด็กได้ค่ะค่ะ
แต่อดทนตรงนั้นด้วยก็แล้วกัน
ค่ะ
อดทนหมายความว่า ตอนครูคิดเนี่ยครูเรารู้ใช่ไหมหัวมันจะแล่นมันจะแตกไป
จ้า
เราต้องทำไหม
ปุ๊บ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 
จ้า
แต่เด็กมันไม่ได้แตกกับเรา เพราะหัวเด็กเขาไม่ได้แตกเหมือนเราเนี่ยเราไปพูดไปปุ๊บเขาไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ต้องอดทนที่จะไม่ต้องไปพูดลึกขนาดนั้น
ไม่ไม่ ไม่ไม่ต้องบอกใช่ไหมแต่ว่าพยายาม
ก็อดทนเอาครับ <laughs> ก็อย่างเช่นถามเอาเนี่ยอย่างเช่นสัตว์มีอาจารย์อาจจะไล่ได้สัตว์อีสานมีแบ่งเป็นสัตว์สี่เท้าอะไรที่เราเรียนมา
ค่ะ
แบบกีบแบบไม่กีบอาจารย์แบ่งเป็นกินพืชใช่ไหมแล้วก็สัตว์คนกินแล้วก็สัตว์เลี้ยงใช่ไหมอย่างเงี้ยเด็กเขาอาจจะยังไม่รู้อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้แบ่งเราก็ถามว่าสัตว์แบ่งเป็นกี่ชนิด แบ่งยังไง มันก็ฝึกทักษะการคิดไปตั้งแต่ตอบคำถามง่ายๆว่าเขาแบ่งยังไง ว่าตัวนี้มันคิดคิดลงว่าเขารู้จักสัตว์เหล่านั้นแล้วเขาก็แบ่ง เพราะฉะนั้นไม่ไม่ตายตัวเลยครับแต่ว่าถ้ามีกิจกรรมการถอดการถามแบบนี้โดยใช้ตารางที่เรามีหรือว่า ก็จะฝึกทักษะการคิด ปิ๊งเชิญครับ สงสัยอะไรครับ เป็นสีครับ
ตอนนี้ก็ ดูจากหัวข้อนะคะวิถีชีวิตอีสานก็เลยอยากรู้ว่าวิถีชีวิตที่จะอนุรักษ์จะอนุรักษ์ ตรงจุดไหน
นักเรียนตอบ
นักเรียนนักเรียนตอบ เอ่อพอดีนักเรียนชีวิตจริงด้วยค่ะ ไม่ค่อยรู้วิถีชีวิตอีสานพอเห็นเขาลงแขกค่ะปิ๊งตรงนั้นอยู่ก็เลยเขียนตรงนี้ ตรงตรงลงแขกมี มีมีมีครกตำอะไรสักอย่างทำกับข้าวกินกัน แล้วก็มีฟ้อนรำอะไรเงี้ย
ครับ
ชอบชอบตรงนั้นอยาก
เด็กเนี่ย
อยากอยากเจาะลึกตรงนั้นตอนที่เขียนตอนนักเรียนเขียนอยากเจาะลึกวิถีตรงนั้น
ครับ คือปกติเด็กจะไม่ตอบยาวเหมือนครูป๋องตอบ สังเกตไหมครับ เด็กเขา เด็กอะไรก็ตามอ่ะส่วนใหญ่เขาจะตอบคำสองคำแต่ว่าจะมาอธิบายว่าจริงๆก็ไม่ใช่คนคือไม่ค่อยรู้แต่ว่ามันเกิดแนวความคิดนี้ตอนที่ไปเห็นเขาทำ ลงแขกเกี่ยวข้าวอันนี้มันเป็นเรื่องเล่าที่ออกมาจากครูที่ พูดให้เห็นกระบวนการของแรงบันดาลใจที่มาได้ แต่เด็กเขาจะไม่พูดเล่าอย่างเงี้ยปัญหาก็เลยเกิดว่าเราจะถามยังไงให้เขาเล่าอย่างนี้
ถามถามว่าอยู่บ้านหนูยังมีอยู่ไหมแบบนี้ใช่ไหม กองฟางมีอยู่ไหมอะไรเงี้ย
เราเขียนกองฟางนะเดี๋ยวถามก่อนกองฟางมันมีที่มาไงใช่ไหม
เออ
อันนี้เด็กอันนี้คืออะไรก็ได้ใช่ไหมอ่า
ครับ
ทำไมเขามารวมกันฟ้อนรำทำกับข้าวข้างกองฟาง
ถึงขั้น อ่า
ประมาณนี้
ถาม
มันจะเกี่ยวข้องเออพอมีกองฟางขึ้นมาแล้วนี่อะไรที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ อ่าเอาใครมีคนอะไรช่วยบอกหน่อยอาจอาจจะมีเดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วเนาะพวกความเชื่อ แหกนาอะไรนะ
มีมีค่ะมี
อ่ามันจะเชื่อมโยงไปถึงวัฒนธรรมตัวนู้นน่ะถ้าเขาเจาะลึกลงไปนี่เยอะมาก นะคะ ประมาณนี้ <laughs> ถ้าถ้าจะเป็นคำถามให้เด็กได้ได้ศึกษาได้สนใจต่อ
ครับ โดยโดยสรุปเอางี้ผมสรุปสั้นๆตรงๆ เวลาถามเนี่ยนะครับ ถามให้เห็นกระบวนการคิดของเด็กก็คือกระบวนทัศน์ของเด็ก คือเห็นแนวคิด เช่นทำไมทำอันเนี้ย ถ้าเขาบอกว่าอยากจะทำมันก็ห้วน และทำไมถึงอยากมันก็จะมีคำถามต่อไปเรื่อยๆคือวิธีคิดกระบวนการคิดของเขามันไปยังไงมามันเริ่มตรงไหน มันถึงมาถึงตรงเนี้ย มันถึงมาถึงคำหัวเรื่องเนี้ย ถามตรงนี้ให้ชัดอันนี้ที่หนึ่งกระบวนทัศน์ของเด็ก กระบวนการคิดของเด็ก กระบวนทัศน์คือแนวคิดวิถีคิด ให้เห็นแนวคิดอันที่สองถามให้เห็น กระบวนการ กระบวนการที่เขาจะไปทำกระบวนการที่เขาจะอะไรต่างๆในนี้ มันเป็นกระบวนการที่เป็นเหตุเป็นผล กันนะครับ ถามไปว่าเขาชัดในกระบวนการนั้น ที่เขาจะทำอย่างนี้เพราะอะไรคำถามจะทำไมจะมาต้องการเหตุและผลเชื่อมกัน คำถามที่สามครับถามให้เห็นกระบวนการหมายความว่า กระบวนการก็คือตัวนักเรียนที่เขาจะออกแบบกิจกรรมอย่างนั้น ถ้าเราเป็นครูเป็นกระบวนการเองครูก็จะไปออกแบบให้เธอไปทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ สรุปครูเก่ง นักเรียนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คิดไปทำตามครูบอกเด็กก็จะไม่ได้เป็นกระบวนการก็คือไม่ได้เป็นนักเรียนรู้ เพราะฉะนั้นถามให้เห็นกระบวนการเนี่ยก็คือถามว่าเขาออกแบบอย่างเนี้ยออกแบบยังไงก็คือเห็นแนวคิดแต่แนวคิดที่เกี่ยวกับกระบวนการทำงานของเขา การพิสูจน์คำตอบของเขาอะครับเขาคิดไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาวัดยังไงอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้น โดยสรุปเนี่ยกระบวนทัศน์กระบวนการและกระบวนการ สามคำที่กำลังมาแรงช่วงนี้ใน เค เอ็ม เนี่ยครับ กระบวนทัศน์ ไม่ว่าเราจะเล่าเรื่องหรือเขียนเรื่องเล่าก็เขียนให้เห็นกระบวนทัศน์ของเราเหมือนกันเวลาเราจะถามเด็ก ก็ไม่ต้องสมบูรณ์นะครับเด็กปุ๊บมันจะมีกระบวนทัศน์ชัดเจนเป็นไปไม่ได้แต่ว่าให้เห็นแนวคิดบ้างแนวคิดบ้างไม่ใช่ไปลอกคนอื่นเข้ามาหมดอะไรเงี้ย แนวคิดมากระบวนทัศน์อันที่สองกระบวนการในนั้นเป็นเหตุเป็นผลไหม ที่เขาทำ เขาออกแบบอย่างนี้เพราะอะไรยังไงยังไงยังไงอย่างไรกับทำไมเข้ามา อันที่สามถามตัวเขาว่าเช็คตัวเป็นกระบวนการเขาว่า เขาออกแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใครเป็นคนออกแบบออกแบบอย่างนี้แล้วจะไปยังไงต่อ ถามตัวเขาออกแบบตัวเขาเอง ก็คือเช็คการคิดของเขานั่นแหละที่ออกมาสดๆนะครับ จากการทำตัวกระบวนกระบวนการเนี่ยถามคำถามสุดท้ายที่ผมพูดเมื่อกี้ว่ากลับไปจะไปทำยังไงต่อเกิดปัญหาแล้วจะแก้ยังไง อันนี้คือถามตัวกระบวนการทั้งหมดเลย ถามตัวเขาเองนะ ว่าเกิดปัญหาแล้วแก้ยังไงเขายังไงเขาออกแบบทั้งนั้นแหละ นี่ก็คือโดยสรุปของคำถามถ้าตั้งตั้งคำถามขึ้นมาคำถามสร้างแรงบันดาลใจคำถามอะไรเงี้ยมันก็มีหลากหลายแต่ว่าถ้าคำถามในตอนนี้แบ่งเป็นสามหมวดแบบนี้ก็ได้ ให้เห็นกระบวนทัศน์ถามเห็นกระบวนการแล้วก็ถามตัวกระบวนการ สร้างแรงบันดาลใจนี่อาจจะไม่ใช่คำถามเน้นนะผมว่าชมมากกว่า ชมเชียร์ช่วย เหมือน <laughs> ชมเชียร์ช่วยเหมือนผู้บริหารนะ ชมเชียร์ช่วยน่าจะเกิดแรงบันดาลใจมากกว่า
เราต้องให้มันถึงจุด ที่จะให้
ต้องจริงใจต้องชมอย่างจริงใจ
ต้องเป็นจุดที่
จุดที่เหมาะใช่
ที่ใช่ค่ะ
มันเป็นศิลปะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะไม่ใช่แบบลงไปช่างเที่ยวต้องเป็นจุดอย่างเช่นว่าขั้นตอนหรือว่าตอบอะไรได้ก็โอเคเนาะให้ ใช่
มีเพิ่มเติมเหลือกี่กลุ่มครับ
กลุ่มเดียวค่ะ
เหลือหนึ่งกลุ่ม
ค่ะ
ครับผมก็ขอเสียงปรบมือ <laughs> ขอบคุณมากนักเรียนทั้งสามคน <laughs> เชิญครับ
มีของที่จะถาม
เรียนกลับไป ตามแล้วก็